ไปไหนกันหมดเนี่ยไอ้แดง ฮะ ไปไหนกันเงียบเลยเนี่ยทำไมเหลือตัวเดียว หน้าไปโดนแผลอะไรมาอีกแล้วนั่นน่ะ ฮะ หน้าไปโดนอะไรมาอีกแล้ว หน้าไปโดนโบอะไรมานั่นน่ะ กินข้าวป่ะ ว้าวรถมาหลายคันตอนนี้ วันจันทร์ทำไมมีคนมาเยอะ กินข้าวไหมเนี่ย ฮะไอ้ดำไปไหน ฮะไอ้ดำมันไปไหนวะ หืม กินไหม กินข้าวไหม มากินข้าวมา มากินข้าวเร็ว กินปะ ไอ้นี่มาอีกตัวอีกตัวไปไหนล่ะฮะไอ้ดำอีกตัวไปไหน หืม มากินข้าวเร็ว เร็ว มา มาเร็ว มากินข้าว เร็ว มา มาเร็ว เป็นอะไรนั่นน่ะ ตัวผู้ด้วย แดงลงน้ำไปอีกแล้ว แดงไปอาบน้ำเลยแดง กล้าลงไหม ไม่กล้าว่ายลงไปนั่งเฉยๆ คลื่นก็แรง ขึ้นมาเลย แดงขึ้นมา ขึ้นมา น้ำลมพัดแรงนั่นน่ะ มันหายไปไหนตัวในดำเนี่ย มา วิ่งไป เดี๋ยวรถเหยียบจน วิ่งหน้าตั้งหน้าตึง มาเร็วๆจะไปแล้ว เร็ว ไอ้ด่างไปไหน ไอ้ด่างไปไหน นู่นลังท้ายนู่น มาเร็วๆ ไปทำอะไรกันอยู่ป้อมนู่นน่ะ นอนเฝ้าคะ เด้อ นอนเฝ้ารถอยู่ป้อม ด่างมา ด่างมาดูแผลดิ ด่าง แผลหายยัง แผลหายยัง โอ้โห รูโบเหมือนเดิม ไอ้มอมมา